อยู่ที่เพจหนูต้อมพรหมญาณ ต้อมพรหมญาณนักพยากรณ์ไพ่พรหมญาณ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับไพ่รายเดือน สิบสอง ใบและเจาะจง สาม ใบ ในไพ่ สิบสอง ใบและเจาะจง สาม ใบอะค่ะ จะถามอะไรได้บ้าง ถามเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน คนรักคู่ครอง บุตรและบริวาร เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับโรคภัย เกี่ยวกับอุปสรรค เกี่ยวกับความหวังของเรา อันนี้คือไพ่ สิบสอง ใบจะอยู่ในตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวที่เป็นเจาะจง สาม ใบอะค่ะ สาม ใบเนี้ยจะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องในไพ่ สิบสอง ใบ ถ้าเราอยากหาคำตอบ อย่างเช่นในไพ่ สิบสอง ใบจะถามเกี่ยวกับเรื่องการงาน ติดขัดปัญหากำลังตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องลาออกที่เก่าและไปหาที่ใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าออกไปแล้ว เราจะได้ในสิ่งที่เราหวังหรือต้องการหรือเปล่า เราสามารถนำไพ่สามใบนี้มาเจาะจงนะคะ ถามแยกเกี่ยวกับงานที่เราจะไปงานใหม่ดีไหม นักพยากรณ์ไพ่มีหน้าที่ในการอ่านไพ่แล้วบอกกับลูกดวงว่าสิ่งนี้หมายความว่ายังไงนะคะ หรืองานเก่าที่คุณทำอยู่อ่ะ คุณควรจะลาออกไหม นักพยากรณ์ก็จะมีหน้าที่อ่านไพ่แล้วบอกกับลูกดวง อันนี้คือไพ่รายเดือน สิบสอง ใบ และเจาะจง สาม ใบ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวกราฟที่ใช้ไพ่พรหมญาณ สนใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าการดูดวงของกราฟชีวิต ไพ่รายเดือน สิบสอง ใบและเจาะจง หรือจะเป็นเกี่ยวกับเลขฐาน เจ็ด ตัวและเลขคณิตศาสตร์พลิกชีวิต